สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมี่มีชี้ช่องรวยวันนี้เราจะมาล่าสมบัติเพื่อเงินและบ้านของเรากันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับ mheemeesim ที่ใส่ห่วงยางเพราะว่ากลัวจมน้ำ <laughs> กับเงิน0 เหรียญแล้วนะคะ การล่าสมบัติเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องมีแพ็ค Island Living นะคะ เราจะได้มีทะเลแบบนี้ และในทะเลเนี่ยเขาก็จะมีทุ่นอะไรพวกนี้ด้วย แต่บริเวณนี้เป็นบริเวณที่น้ำตื้น เราไม่สามารถล่าสมบัติอะไรได้เลย ให้เราทำการเสาะแสวงหาไปเรื่อยๆว่า มีตรงไหนที่เป็นทุ่นลึกๆไหม ก็จะบอกได้เลยนะว่าเหมือนเรามาอยู่ผิดล็อต เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง move กันไปอ่ะเรามาที่ San Simoleons Beach ตรงนี้นะคะ พอเราเดินทางมาถึงแล้วก็สอดส่องกลางทะเลเลยค่ะ ว่ามีทุ่นบริเวณไหนบ้าง อย่างเช่นตรงนี้เขามีทุ่นด้วยนะ แต่เขาบอกว่า Scuba Dive ไม่ได้เนื่องจากว่าน้ำบริเวณเนี้ยตื้นเกินไป ดูไกลๆนะคะ ก็จะเห็นอีกทุ่นหนึ่ง เราลองเลื่อนไปดูที่ทุ่นนี้ดูซิว่าเป็นทุ่นน้ำลึกหรือเปล่า ถ้าเป็นทุ่นน้ำลึกเนี่ยเราสามารถ free dive ได้นะคะก็คือการดำน้ำบริเวณนี้ แต่ถ้าดำน้ำเฉยๆเนี่ยมันจะไม่ได้เงินนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราก็ลองผิดลองถูกกับช่องเรามาเหมือนกันเนาะใครที่ดูไลฟ์ก็น่าจะรู้ เราจะต้องหาทุนนะคะ เราจะต้องมีทุน 250 เหรียญเพื่อที่จะซื้อมีดดำน้ำก่อน และการที่เราอยู่ใน map ซูลานี่เนี่ยหาเงินง่ายมาก Beachcomb ค่ะ ซิมของเราเขาก็จะก้มหน้าคุยไปใครโทรมาคะไปบาตุไหมไปค่ะมาวาเคชั่นที่นี่กันไหมล่ะคะนี่mheemeesim หลังไม่เหรอหรือว่านี่คือหลังปกติของเขาอะคุยไปคุยมาหมีมีก็รู้สึกโกรธเพราะว่าโดนนกขี้ใส่ <laughs> โถถังเอ้ยไหนดูซิว่าขายได้เท่าไหร่แล้ว ขายได้110แล้ว บอกแล้วว่า easy peasy สุดๆหงุดหงิดด้วยแม่โมโหใครมา ได้มาอีก40เหรียญโอ้โห200ก็คือแค่ปักซอยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะลื่นโจจากนี้จิมเรามีความกลัวขึ้นมานะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจิ้มอะไรแล้วมีอะไรอยู่ใต้ทรายนั้น ไม่ต้องกลัวไม่มีขุดไปเรื่อยๆเลยขุดได้อาหารด้วยแล้วหนึ่ง chips ที่ spoil แล้ว ล่าสุดชีโดนปูหนีบด้วยค่ะ ก็ทำให้ซิมรู้สึกไม่สบายตัว แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหานะคะ ปัญหาของเราก็คือขุดได้เปลือกหอยสักที แกเป็นอะไรอีกหมีมีโดนนกจิกหัว <laughs> นี่เป็นคนที่ EA เขาไม่รักหรอ หรืออะไรทำไมเขาถึงส่งแต่อะไรอย่างนี้มาให้mheemeesim แต่เราก็ได้หอยมา1อันนะ ดูสิว่าได้อีกเท่าไหร่70เหรียญ โอ้ยกว่าจะได้เปลือกหอยอีก1อัน โอ้โห130 มีเงิน350แล้วค่ะ มีใครทำอะไรกินไหมคะ ไม่มีใครทำอะไรกินเลยเหรอคะ ขาดค่าความสนุกกับค่าความสังคม ค่าความสังคมละหนึ่ง เลิกขุดได้แล้วมีมีเลิกขุดเลิกขุดไปคุยกับคน เขาเดินไปคุยกับใครวะเนี่ย คุณลุงคนนี้ก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยไม่มี มาคุยกับคุณผู้หญิงคนนี้ก็ได้อะคุยกับเขาหน่อยเพิ่มค่าสังคมหน่อย คุยพอสังเกตพอนะหมีมีเพราะว่าไม่งั้นคืนนี้แกไม่มีที่นอนแน่ สิ่งที่คุณ mheemeesim จะต้องทำก็คือการว่ายน้ำมาที่นี่นะคะ แล้วก็มีคุณผู้ชมเนี่ยแนะนำกันมาว่ากดคลิกขวาที่หน้าซิมแบบนี้ไปได้เลย มันจะตามซิมไปแบบว่าง่ายมากง่ายกว่ากดไอคอนข้างล่าง โอ้โหขอบคุณมากเลยนะคะ ที่แนะนำกัน ถ้าไม่ได้คุณผู้ชมเราก็ไม่รู้ อุ๊ยคุณพี่ขับเจ็ตเบาๆค่ะเดี๋ยวโดนหัวหนู มีมีกลัวน้ำลึกแต่มีมีปวดฉี่มีมีเราฉี่ในน้ำได้นะมีมีรู้หรือยังทำไมยังฉี่ไม่ได้นะอ่ะมานี่มาซื้อ Dive Knife ค่ะ ทีนี้ค่า fitness skill เราอาจจะต้องมีเนาะต้องให้ซิมว่ายน้ำไปอีกนิดนึงอ่ะฉี่ใส่น้ำไปแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกดีด้วยที่ได้ฉี่แบบไม่มีใครรู้ว่ายอีกว่ายต่อไปห้ามหยุดว่ายน้ำไม่ถึงเลเวล3หรอกค่ะเพราะว่าซิมง่วงมากเดี๋ยวตุยในน้ำนะคะ คืนนี้เราพา mheemeesim กลับมาบ้านก่อน เพราะอย่างน้อยบ้านเราก็จะมี tiny นะคะ เราจะได้เอา perk อันเนี้ยมาพัฒนา skill fitness ของเรา แล้วเรามีเปลือกหอยอยู่ในตัวอีกหนึ่งอันเหรอ 90 เหรียญ 190 เราไม่สามารถซื้อเตียงได้ แต่สิ่งที่เราจะซื้อได้นั้นก็คือถุงนอน ถุงนอนราคา 140 อ่ะซื้อมาก่อนค่ะจำเป็นต้องใช้ไปนอนค่ะคืนนี้อ้าวนอนไม่ได้อีกเพราะว่าอุ๊ยบ้านเป็นพื้นแล้วอยู่บนแพลตฟอร์มต้องมีบันไดคุณผู้ชม <laughs> เราจะซื้อบันไดได้ไหมคะเนี่ยแม้แต่บันไดเราก็ซื้อไม่ได้บันไดอันนี้เราซื้อได้ปะบันไดอันนี้8เหรียญนะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะทำบ้านให้เราสูงขึ้นนิดนึงเราจะได้ติดบันไดอันนี้เข้าไปติดฝั่งนี้ได้ค่ะไปหมีหมีขึ้นไปนอนบ้านได้อุ้ยเรามองมาไกลๆมีเปลือกหอยอยู่บนทะเลแบบนี้ด้วยเหรอเราเอาเก็บกลับบ้านได้ไหมนะไวๆเลยหมีหมีว่ายมานั่นแหละเพิ่ม skill fitness ไปด้วยแล้วก็เก็บเปลือกหอยอันนี้กลับบ้านไปด้วยค่ะเก็บแล้วขายได้ไหมคะขายได้20เหรียญขายสิคะรออะไรไปว่ายน้ำค่ะเพิ่ม skill fitness ร้องเพลงจีไม่ว่ายน้ำจีร้องเพลงฉันจะเชื่อเลยเจออะไรก็ไม่รู้อึ๋ยอึ๋ยหยุ่ยรู้สึกอีมากเลยโอ้ว้าวมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะค่าสังคมเราก็น้อยอ่ะมีแกมาคุยกับเขาหน่อยดิได้ trait ใหม่เป็น trait active ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับการทำอะไรอย่างนี้นะคะมาคุยกับเขาหน่อยค่ะมีแกฉี่ใน ocean ไปเลยนั่นแหละฉี่ในมหาสมุทรไปเลยไม่มีใครรู้ <laughs> สุดยอดไปเลยซิมตัวนี้ ถ้าชอบกันขนาดเนี้ยก็จีบไปเลยไหมล่ะคะคุณ mheemeesim อุ้ยฟิตเนสเราเลเวล3แล้วค่ะ เอ้าพอจีบเสร็จผู้ชายว่ายหนีหายไปเลย <laughs> อะไรกันกับเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ผู้ชายเขาว่ายหนีเราไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปทำตัวเองให้รวยนะพอเรามีเงินผู้ชายก็จะตามมาเอง ตอนนี้มี 38 เหรียญและชีหิวมาก เราไม่สามารถกินอะไรได้เลยเหรอ ไม่เป็นไรหมีมิหิวนะไม่ตายนะจำไว้ว่าความหิวไม่ได้ทำให้เราจมน้ำตาย แต่ถ้าเราง่วงเนี่ยเราจมน้ำตุยแน่นอน แกว่ายมาไวๆเลยนะ นี่ดูห่วงยางสิคะมันลอยขึ้นมาเหนือน้ำด้วยนะคะพอเราว่ายน้ำแบบนี้โอ้โหเป็นบุญตาจริงๆที่เห็นห่วงยางอยู่บนน้ำแต่พอว่ายมาถึงแล้วห่วงยางก็จมน้ำอยู่ดีมานี่เลยค่ะ Free Dive for Seashell สิ่งนี้จะทำได้ก็คือเราจะต้องมีมีดสำหรับดำไปในทะเลก่อนนะ ตอนแรกที่เราซื้อซิมเขาก็จะเปลี่ยนเป็นชุดประดาน้ำนะคะแล้วเขาก็จะดำไป เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ เราสแปมคำสั่งนี้ไปเรื่อยๆ หลังจากที่ดำไปสักพักหนึ่งในกระเป๋าของซิมก็จะเห็นได้เลยว่ามีเปลือกหอยเยอะแยะมากมายนะ เราลองมากดขายก่อนได้มาอีก 820ป่ะคุณผู้ชม easy peasy แต่เป้าหมายของเรานะคะคือ treasure 2 อันนี้นะ 1,200 เหรียญ ดูซิว่าในกระเป๋าชีจะขายได้ถึง 1,200 เหรียญหรือยัง 1,000 ละค่ะเหลืออีก 200 เหรียญเท่านั้น ตอนนี้เราหาได้ 1,200 เหรียญแล้วนะคะ เราจะทำการซื้อเครื่องมือในการดำน้ำเพิ่มขึ้นนั่นก็คือตัวที่ไว้ใช้สำหรับล่าสมบัติ มันจะติดตัวซิมของเราไปเลยนะคะ พอซิมเราขึ้นมาเราจะมาเลือกคำสั่ง Free Dive for หลังจากนั้นเลือกที่ Free Dive for treasure นะคะ เราจะทำการล่าสมบัติในเกาะสุลานีสมบัติชิ้นแรกมาถึงเราแล้วนะคะ ขายได้ 205 เหรียญอะ The Heart of Sulani ตอนนี้ซิมของเราเหนื่อยมากนะคะ ชีหาสมบัติได้ 3 ชิ้นด้วยกันนะ ทีนี้เราอะไม่มีอะไรกินที่บ้านเรานะสิ แล้วถ้าเรากลับมาที่นี่จะมีคนทำอะไรกินไว้ไหม ก็ไม่มีเหรอ ถ้าไม่มีคนทำอาหารที่นี่งั้นเรากลับไปซื้ออาหารกินที่บ้านก็ได้ โอ้โห คนแถวนี้ใจไม้ไส้ระกำเหลือเกิน มาถึงบ้านแล้วนะคะ ไหนเรามาดูกันสิว่าถ้าเราขายหมดเนี้ยเราจะได้มาทั้งหมด 740 เหรียญ แปลว่าเราจะมีตู้เย็นได้เลยนะ แล้วก็จะมีอ่างล้างมือได้ด้วยนะ ขยายบ้านนิดนึง โอ้โห เราสามารถซื้อโถส้วมได้ด้วยนะคุณผู้ชม เลิศไม่ไหวอามิมิถ้าหิวมากเนี่ยมากิน quick meal ไปก่อน ลองท้องไปก่อนค่ะ กินเสร็จแล้วก็นอนลงไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปออกล่าสมบัติแห่งเมืองสุรานี่กันแฟลตเธอไม่ต้องมาหาฉันนะ เช้าแล้วนะคะ ตื่นมากินข้าวอะไรทำตัวเองให้พร้อมกินสัก2จานท้องจะได้อิ่มๆนะมิมิแล้วก็ไม่เคยล้างจานเลย ช่วยล้างหน่อยได้ไหมจ๊ะ นี่ล้างทุกจานเหลืออีกจานนึงล้างไปจ้ะขาดค่าสังคมอีกวันนี้เราลองเปลี่ยนที่กันดูไหมมาที่ Key Point กันบ้าง ชวนผู้ชายมากลางเกาะกันดีกว่าค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าลากคุณพี่มาเลยนะคะอ่ะมาจีบกันต่อค่ะ การจีบกันเนี่ย win-win นะคะ ค่าสังคมก็ได้ค่าความรักก็มี และดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะชอบเราหัวปักหัวปั๊มกันเลย จูบแรกได้แล้วจะเหลือเอ้า จูบแรกเอ้าไม่ยอมจูบกับ <laughs> นี่เมื่อกี้เหมือนจะชอบกันแล้วทำไมไม่ชอบอ่ะขอโทษด้วยนะฉันขอโทษด้วยนะขอกอดหน่อยได้ไหมจ๊ะอุ๊ยเอาไม่ชอบหน้าเฉยอะไรวะเนี่ยผู้ชายเขาไม่รักเขาเดินจากไปไม่เป็นไรเราไปดำน้ำหาสมบัติก็ได้ฉันมันยังไม่รวยแล้วฉันมันยังไม่สวยหรอฉันไม่สนใจหรอกนะแต่ฉันจะว่ายมาที่นี่และฉันก็จะดำหาสมบัติไปทั้งวันเลยตอนนี้เราหาทั้งสมบัติแล้วก็หาเปลือกหอยนะคะขายได้รอบนี้575เหรียญในการดำน้ำหาสมบัตินะคะถ้าเป็น treasure เนี่ยซิมเขาจะต้องขึ้นมาหายใจอีกหนึ่งครั้งแล้วถึงจะดำลงไปได้เราคิดว่าเป้าหมายต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราจะขายของที่ได้มาเนี่ยแล้วเราจะซื้อนะคะ Dive Gear ซื้อ Rebreather เผื่อว่าเขาจะได้ดำสบายๆขึ้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า Dive for Treasure สำหรับเขาเนี่ยจะง่ายขึ้นไหมนี่ไงซิมเขาก็จะใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ลงไปดำเลยดูซิว่าคราวนี้เขาจะมีขึ้นมาเหนือผิวน้ำอีกหรือเปล่าเหมือนว่าซิมของเราจะดำลงไปยาวๆเลยนะคะแต่ทีเนี้ยซิมเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านโอเคได้ค่าสังคมก็ขาดผู้ชายก็ไม่เคยเล่นด้วยเลยสักครั้งเดียวที่ทำmheemeesim ช่องรวยแค่อยากจะเอามาวู้ฮู้กันสักครั้งหนึ่งอ่ะให้ค่าสังคมมันเพิ่มอ่ะมันยากมากเหรอคะงั้นแกก็คุยกันไปธรรมดาธรรมดาละกันนะคุยกันเข้าไปในส่วนของเราก็จะขายสมบัติออกอีก2ชิ้นได้180เองเหรอmheemeesim ขยายบ้านได้แล้วนะคะแปลว่าเราจะมีห้องน้ำที่ล้างมือ มีตู้เย็นแล้วเราก็น่าจะมีเคาน์เตอร์ได้อีก1อันด้วยนะ อย่างน้อยเราจะได้กิน garden salad ได้ โอ้โหคุยกันยังไงให้ไม่รักกันแล้วอะเราเลือกคำสั่งธรรมดานะ ไม่ได้ให้จีบหรืออะไรเลยอะผู้ชายก็ไม่รักเราแล้ว แล้วเดินตามฉันมาทำไมล่ะ ฉันว่าเธอกลับบ้านของเธอไปเถอะ ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ค่าสังคมของฉันเต็มแล้วมีกินแล้วช่วยล้างจานด้วยครับ แล้วก็นอนลงไป ตามพื้นเนี่ยเขาก็จะมีหอยให้เก็บอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอ แปลว่าเราก็มาไล่เก็บได้เลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็มีหอยอีกอันนึงนะคะ เราสามารถเป่าได้ด้วย แต่เราจะเก็บไปขายนะ หลังจากเก็บเปลือกหอยได้อีก 2 อันได้อีก 220 โอ้โห เงินดีไม่ใช่น้อยไปเราไปหาทุ่นทะเลลึกอีกดีกว่านะคะ แถวนี้ไม่มีเลยหรือเพื่อทุ่นระยะเวลา mheemeesim แกขึ้นไปขี่เจตสกีขี่มาตรงนี้เลยmheemeesim แล้วบึ้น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 ไปทำงานกันต่อค่ะ Scuba Dive for Treasure ยาวๆไปทั้งวัน คุณพระเราเจอของ rare 1,000 เหรียญค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้mheemeesim เนี่ยดำอีกครั้งเดียวแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะ เราจะต้องมาต่อยอดเงิน ถ้าเรามี Jungle Adventure City Living หรือว่า Eco Lifestyle นะคะ เขาจะมีโต๊ะขายของอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเอามาตั้งไว้หน้าบ้านเรา หลังจากนั้นเราจะเอาของพวกเนี้ยสมบัติพวกเนี้ยยัดเข้าไปนะคะmheemeeแกหิวมากเหรอแกไปกินปะไปกินสลัดปะกินอิ่มแล้วเดินมา stock table เลยค่ะ เราจะลองดูซิว่าขายสมบัติ 3 ชิ้นเนี่ย แล้วทำไม tent table ไม่ uncomfortable uncomfortable ไปทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะmheemeesim Island welcome wagon ไม่เอาไม่ welcome wagon อะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาไม่ชอบขี้หน้าก็ไม่ต้องมาให้เห็นเห็นใจกันmheemeeมาขายของเร็วอารมณ์ดีแล้ว tent table นะคะ mark up price 300%ไปเลย และชีไม่สบายตัวอีกแล้วmheemeeแกอารมณ์แปรปรวนมากแกไปเฝ้าโต๊ะได้ปะฉันจะได้ start yard sale อีกสักทีนึงอะเร็วๆเข้า start yard sale ขายของค่ะขายของค่ะ คุณลุงคะซื้อหน่อยไหมคะอา give sale pitch ไปนะคะ ช่วยซื้อหน่อยสิคะคนละชิ้นคนละชิ้นก็หมดแล้วนะคะทุกคน ผู้ชายโทรมาหาเราโทรมาทำไมอ่ะโอ้โทรมาถามเรื่องคนอื่นไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปสนใจคนอื่นเอ้าแล้วทำไมก็ไม่ชอบหน้าล่ะวะช่วยซื้อหน่อยสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีนะมีคนซื้อไปแล้ว1ชิ้น 4,000 เหรียญโอ้รวยไม่รู้เรื่อง 3,240 เหรียญค่ะโอ้ เราว่าชิ้นเนี้ยไม่ต้องขายแล้วค่ะขายในรถเข็นอย่างนี้ทิ้งไปเลยบ้านเราก็ทุบทิ้งไปเลยนะคะเราสามารถสร้างบ้านดีๆได้เลยนะหลังเล็กๆกับเงิน 8,000 สร้าง shelf ให้คุณmheemeesim ประมาณนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะเอาหลังคาง่ายๆเนี่ยมาแปะลงไปแบบนี้แล้วก็ copy ตัวเขาเองนะคะหมุนแล้วก็ให้เขายื่นเข้าไปแบบนี้ตัวหลังคาไหนๆเราก็อยู่ในเมือง island เนาะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใส่เป็นฟางแบบนี้ฟางหรือเปล่านะใช่ฟางหรือเปล่าก็ไม่รู้บันไดหน้าบ้าน2ขั้นไปเลยค่ะรวยค่ะงั้นเราลองมาสร้างบ้านที่ใช้แพ็ค Island Living เป็นหลักดีกว่านะคะโอ้เขามีไม้เขียวๆแบบสดชื่นหัวใจแบบนี้ด้วยติดประตูทางเข้าบ้านละหนึ่งพื้นของภาคนี้ก็สวยนะคุณผู้ชมดู detail พื้นไม้เขาสิคะติดวอลเปเปอร์กับพื้นใช้จากของ Island Living หมดเลยอุ้ยมีสมบัติอีกชิ้นหนึ่งยังไม่ได้ขายขายได้อีก185เหรียญเคาน์เตอร์น่ารักน่ารักจากของ Island Living ก็มีนะคะก็ไม่รู้หรอกว่าเงินพอหรือเปล่าแต่วางเคาน์เตอร์สุบๆไปละมีเตาทำกับข้าว1อันมีที่ล้างมือ1อันอุ้ย น่าจะใช้เคาน์เตอร์แพงไปนิดนึง งั้นเราเปลี่ยนตู้เย็นก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอยากได้เคาน์เตอร์สีมินท์แบบนี้ เตียง base game ตรงนี้ มีโต๊ะหัวเตียงและ1กลุ่มตู้เสื้อผ้าฝั่งคันนี้ ต่อไปนะคะ ห้องน้ำแบบสำเร็จรูปที่เราชอบสร้างบ่อยๆ โต๊ะทานข้าวกับเก้าอี้ริมระเบียง มีดอกไม้อยู่บนโต๊ะสักหนึ่งกลุ่มมีทีวีไว้ดูในห้องนอน ตู้วางหนังสือสักอันหนึ่งอุ๊ยคุณผู้ชม จบแล้วค่ะ เพราะว่าเงินหมด <laughs> ทีนี้เราก็สามารถเลี้ยงดูซิมของเราได้แล้วอะสมมติว่าให้mheemeesim เขาไปกิน grilled cheese เขาก็จะเปิดตู้เย็นแล้วก็ทำ grilled cheese ได้ ค่าความสะอาดใด ๆ เอ่ยก็คือมีหมดเลย ค่าความสนุกออกไปว่ายน้ำนะคะ ก็สนุกแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าล็อตเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมและเราก็มีที่สำหรับให้นอนด้วย แถมท้ายคลิปนะคะ สมมติว่าเราพาน้องมาดำน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยจนได้สมบัติพอตัวแล้วนะ ขายทั้งหมดเนี่ยมีเงินเกิน 1,000 เหรียญให้เรามากดที่ทุ่นอันนี้นะคะ เราก็เลือก Dive Gear หลังจากนั้นเราจะซื้อ Underwater Camera พอเราซื้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะไอตัวกล้องเนี่ยมันก็จะติดตัวกับซิมของเราไปเลยนะคะ เราสามารถมีคำสั่ง take underwater photos ได้ และซิมเนี่ยเขาก็จะดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึก เพื่อที่จะไปถ่ายรูปภาพใต้ทะเลมา ดูในกระเป๋าของซิมนะคะ รูปถ่ายพวกนี้จะมาอยู่ใน inventory ตรงนี้เลย เราก็จะได้เอามาติดโชว์ได้ หรือว่าเราจะเอาไปเล่นเป็น storytelling ก็ได้ ว่าแบบเออพาซิมมาดำน้ำนะ แล้วเขาก็มาถ่ายรูปใต้น้ำเป็นคนที่สะสมภาพถ่ายใต้น้ำอะไรเถือกนั้น แล้วจะบอกว่ารูปมันสวยมากๆเลยนะคะ แถมๆอีกนิดนึงนะคะ รูปพวกนี้ถ้าเราไม่อยากให้ซิมดำลงไป หรือว่าแค่อยากจะเอามาตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดสูตร bb.show hidden objects แล้วก็ bb.show live edit objects ได้เลย มันจะไปอยู่ใน debug นะคะ ในโหมดสร้างmheemeeชี้ช่องรวยวันนี้ และห่วงยางลายเมลอนของเขาขอตัวก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมากๆค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ